พาชมสต็อกเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้มีเพลาท้ายเข้าใหม่นะคะ เป็นเพลาท้ายไดฮัตสุนะคะ กลุ่มนี้เป็นเพลาท้ายไดฮัตสุ S200 หมดเลยนะคะ ระยะห่างรูน็อตจะเป็นแบบ4รู100นะคะ ใช้ได้กับกระทะขอบ 10 ขอบ 12 13 14 ใช้ได้หมดเลยนะคะสำหรับเพลาท้ายรุ่นนี้ค่ะ ความกว้างของเพลานะคะ วัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 125 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้ก็ใช้กับรถตุ๊กๆ3ล้อได้ค่ะ รถกระป๋อได้ค่ะ หรือว่านำไปทำเป็นมอเตอร์ไซค์3ล้อเกษตรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพลาก็จะมีคละกันเข้ามานะคะ มีทั้งแบบใช้แหนบนะคะ แล้วก็แบบคอยสปริงแบบนี้นะคะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์สอบถามราคากับแอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้สำหรับเพลาที่มีสายเบรกมือติดมาแบบนี้นะคะ ทางร้านก็จะมาติดไปให้แบบนี้เลย ซื้อเพลากับเรานะคะ เราแถมตัว แป้นฝังเพลาแบบนี้ไปให้นะคะ เพื่อให้ลูกค้าสะดวกในการไปตัดต่อเพลากลางนะคะ ตัวนี้เราจะยึดติดไปกับตัวเพลาแบบนี้ให้นะคะ นอกจากเพลาท้ายรุ่นนี้แล้วนะคะ ก็มีพวกเครื่องยนต์นะคะ มีทั้ง2สูบนะคะ แล้วก็3สูบค่ะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นเพลาอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นเพลาท้าย Daihatsu S200 เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะไม่มีสายเบรกมือนะคะ ถ้าลูกค้าเอาไปทำรถเกษตรรถเทรลเลอร์ที่ไม่ได้ใช้สายเบรกมือนะคะ เราก็จะไม่แนะนำให้เอาไปเนอะมันก็จะไปเกะกะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเพลาท้าย Daihatsu S82 นะคะ มี S100 นะคะ สำหรับเพลากลุ่มนี้ค่ะ ระยะห่างรูน็อตจะเป็นแบบ4รู110นะคะ ความกว้างของเพลานะคะ ก็จะความกว้างแตกต่างกันค่ะ ถ้าเป็น S100 ก็จะกว้างอยู่ที่ 120 เซนติเมตรนะคะ ถ้าเป็น S82 ก็จะความกว้างอยู่ที่ประมาณ 118 เซนติเมตรนะคะ ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ ชุดเพลาท้ายค่ะ ด้านในก็จะเป็น S200 เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคละรุ่นนะคะ มีทั้งไดฮัตสุแล้วก็มีซูซูกินะคะ มีหลากหลาย ให้เลือกใช้นะคะ ลูกค้าต้องการใช้งานแบบไหนแจ้งได้เลยค่ะ ใช้กับรถตุ๊กๆ3ล้อ รถกระป๋อนะคะ หรือว่านำไปทำเป็นรถสร้างอื่นๆนะคะ นอกจากชุดเพลาท้ายแล้วนะคะ ทางร้านก็จะมีพวกคันหน้านะคะ แล้วก็ชุดแหนบนะคะ เครื่องยนต์ก็มีนะคะ จัดแบบนี้ให้ได้เลยนะคะ ชุดคันหน้าแหนบนะคะ เพลาท้ายแบบนี้ค่ะ เครื่องยนต์ก็จะมีเป็นแบบ2สูบ3สูบ มีทั้งแบบคาบูแล้วก็แบบหัวฉีดนะคะ แบบหัวฉีดก็จะมีกล่อง ECU แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบคาบูแบบนี้ ตัวนี้เป็น2สูบค่ะ นะคะ ตัวนี้ก็เป็น2สูบเหมือนกันค่ะ เครื่องยนต์แบบ3สูบนะคะ 660 ซีซีนะคะ แบบคาบูนะคะ มีให้เลือกหลากหลายนะคะ ตัวนี้ซูซูกินะคะ เครื่องยนต์ทุกตัวนะคะ ทางร้าน test ให้ดูก่อนจัดส่งหมดเลยนะคะ ลูกค้าต้องการใช้งานแบบไหนแจ้งได้ค่ะ ลูกค้าใช้แก๊สหรือใช้น้ำมันนะคะ หรือว่าจะเป็นยกแพแบบนี้ก็มีนะคะสำหรับเครื่องยนต์ขับหน้านะคะ ใส่กับรถไดฮัตสุมิราได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ก็คือยกแพไปเลยเป็นเครื่องพร้อมแพค่ะ แบบนี้ค่ะ ด้านล่างเป็นชุดแหนบนะคะ แหนบตัวนี้ใช้งานหลากหลายค่ะ ใช้งานกับรถตุ๊กๆ3ล้อ รถกระป๋อนะคะ รถสร้าง รถเทรลเลอร์อื่นๆ ใช้ได้หมดเลย ความกว้างของแหนบอยู่ที่ประมาณ 95-100 เซนติเมตรนะคะ มีทั้งแบบ 3 ชั้น แล้วก็แบบ 4 ชั้นค่ะ ตัวนี้เป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นนะคะ ถ้าลูกค้าชอบเป็นแหนบใหม่ทางร้านก็มีเหมือนกันค่ะ แหนบใหม่ก็จะเริ่มต้นที่ 5 ชั้น 6 ชั้น แล้วก็ 7 ชั้นนะคะ เครื่องยนต์นะคะ